สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พาท่านมาชมต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่ง ถ้าโตขึ้นจะสวยมาก มีลำต้นที่แข็งแรง สูงได้ถึงเกือบสามสิบเมตรต้นนี้ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางสมุนไพร ตอนเด็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตามไปชม ต้นพยอม ต้นพยอมกลุ่มนี้ผมนำมาปลูกนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณปีเศษๆแล้วนะครับ แต่ความเจริญเติบโตของมันมันจะไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยวตามไปชม อันนี้ก็ต้นพยอมเหมือนกันอายุประมาณปีเศษๆนะครับ ต้นพยอมหอมไก่ นะเขามีดอก ที่สวยงามแล้วก็ ดอกสามารถเอาไป ตากแห้ง ชงเป็นชาพยอมได้ นะครับดอกหอม เป็นต้นไม้ใหญ่ มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจ นะต้นพยอม เดี๋ยววันนี้ มารีวิวพยอมซึ่งปลูกเอง นะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นี่นะครับปลูกแซมกับ ต้นไม้ ต่างๆในสวน อันนี้ก็ปีเศษๆนะครับเกือบสองปี ก็ได้ประมาณนี้ มีหลายต้นอยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเกือบยี่สิบต้นนะครับที่ผมนำมาปลูก ก็รอดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอตอนนั้นปลูกหน้าแล้งนะ ปลูกประมาณเดือนมีนาเมษา เนี่ยนะครับ ต้นพยอม เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต้นพยอม ไม้ที่ ก็เป็นไม้ที่โตช้าเหมือนกัน นะแต่ถ้าเขาได้โตแล้วก็ เมื่อเขาตั้งตัวได้แล้วก็โตเร็วเหมือนกัน นะท่านผู้ชมเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์ วันนี้มารีวิวให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อาจจะปลูกไม่ตรงเท่าไหร่ นะ <laughs> ครับ เดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง อ่ากลุ่มนี้ใช้ได้อยู่ นี่นะครับพยอม อันนี้ปลูกเอง นะปลูกเองกับมือเลย นะปลูกแซมไว้กับต้น ป่ายูคา ที่เราตัดไปใช้งานแล้ว รู้สึกจะ มีศัตรูมากเหลือเกิน นี่เห็นเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ศัตรูเขาอะที่กินยอดเขานะครับ นี่จัดการเลย นี่ครับศัตรูของเขา เห็นเห็นเลยจับได้แล้วขโมย อ่า ดูมันกินยอด อ่า นี่ก็ พยอมเหมือนกัน นี่ก็ตัวนี้น่าจะเป็นต้นที่ สูงใหญ่ที่สุดในบรรดาเพื่อนๆเขานะครับสูงประมาณเมตรเศษ พยองปีกว่าๆแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าขอขอให้เขาติดนะครับขอให้เขาตั้งตัวได้ พืชป่าชนิดนี้นะครับถ้าเขาได้โตแล้ว เราก็คอยดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะ โตเร็วโตช้านะครับขอให้มัน เราเอามาลงดินแล้วขอให้มัน เจริญงอกงามก็แล้วกัน นี่นะครับตัดออก คุมกันเนี่ย ยังไม่ได้ เนี่ยนะครับ เนี่ย รีวิวชัดๆเลย ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ สวยงามที่สุดในบรรดาเพื่อนนะครับ พยอมลืมนา เป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์ มีดอกที่หอมดอกสีขาว นะครับท่านผู้ชม ก็ อยากจะรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอาจจะรกหน่อย ครับเพราะว่าโซนนี้ไม่ค่อยได้มามันรกก็เลยไม่ได้เข้ามานะครับ อ่าขวางทางออกก่อน นี่ ขวางทางขวางทางออกก่อน จะได้ถ่ายง่ายๆ ครับ อ่านี่ก็ขวางทาง สดเลยนะครับ ช่องผมจะเอาสดๆเลย มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า อยากจะถ่ายก็ถ่าย เพื่อท่านผู้ชม นะ เอาข้างในก่อน เดี๋ยวไปโล่งๆ นี่ นี่สองต้นนี้สวยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยใช้ได้เลย ก็มีศัตรูพืชบ้าง ตามสมควร ก็เป็นธรรมดาของธรรมชาตินะครับ ต้องมีอะไรมา กัดมาก่อแก่บ้าง ถ้าเราปลูกเยอะๆนะท่านผู้ชม ก็เป็นไม้ล้อมได้ เดี๋ยวผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมปลูกไว้ประดับสวนเฉยๆนะครับ เผื่อมันโตขึ้น ก็จะได้มีต้นพยอม ที่มีดอกสวยๆนะครับหอม ให้กับ แขกผู้มาเยือนได้รับ กลิ่นได้รับชมกัน ตามข้อมูลเขาบอกว่าประมาณสัก เจ็ดแปดปีอ่ะนะถ้าโตเต็มที่ ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์นะ เขาจะออกดอก นะตามข้อมูลที่ผมได้มาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับตอนนี้มันได้ปีกว่าๆแล้ว อันนี้ก็หนึ่งแปลง นะครับสลับ ระหว่างต้นยูคาอันนี้ก็หนึ่งแปลง นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เปอร์เซ็นต์การเจริญงอกงามก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้มารีวิว แถวพะยอม ต้นพะยอมที่อยู่ กึ่งกลาง สับ แถวของต้นยูคาซึ่งเราตัดไปใช้งานแล้ว นะ ถ้าเราตัดยูคาออก นะครับถ้าเราตัดยูคาออกมันก็จะเหลือระยะห่างประมาณ เกือบสามเมตรนะครับผมเนี่ยจากนี่มานี่นะครับ ถ้าเราตัด นี่ออกนะ แต่ยูคามันคงได้ตัดอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรา ต้องตัดไปใช้งานอยู่แล้ว นะ ผมก็ คาด อนาคตไว้อย่างนั้นนะครับนี่ปลูกสับระหว่างแถวยูคา ซึ่งแถวยูคามันก็สามเมตรเกือบสี่เมตรแล้ว นะถ้าเราตัดออกมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสามเมตร นะต้นไม้พวกนี้มันก็จะโตพอดี นะ ก็สวนของผมก็ปลูกต้นไม้ผสมผสาน ที่ยังไม่ได้ปลูกคือไม้ผลนะครับ กำลังหาอยู่ แต่ใจว่าจะเอาต้นทุเรียนมาปลูก นะ ว่าจะลองดูเขาบอกว่ามันปลูกยากมากเลย แต่ผมว่ามันไม่ยากเกิน ที่เราจะทำได้นะท่านผู้ชม นี่ก็อีกมุมหนึ่ง นะแถวไม่ตรงเท่าไหร่หรอก นะ ก็เราปลูกตามดิน วันหน้าเดือนเมษาดินมันแข็งนะครับตรงนี้ เดือนเมษาดินมันจะแข็งแต่ว่าพอเข้าฤดูฝนมันจะเป็นเลน นะ เนี่ยความไม่ พอดีของธรรมชาติ นะ นี่ก็อีกหนึ่งแถว แถวนี้มีอยู่ประมาณ สามต้นนะ เพราะว่าตายไปก็หลายต้นเหมือนกัน เออเออต้นนี้ยังไม่ตายครับท่านผู้ชมนี่นี่เหลืออยู่เหลืออยู่ อืมอืม เหลืออยู่เหลืออยู่ครับนี่ ร่องรอยมัน เนี่ย ต้นไม้เขาก็มีชีวิตเหมือนเรานี่แหละท่านผู้ชม เขาก็ไม่อยากตายเหมือนกันเนี่ย เออยังเหลืออยู่ครับท่านผู้ชม นี่ เนี่ย แถวมันจะมาถึงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ย แถวจากตรงนี้เลย อันนั้นอันนั้นก็เล็กอยู่ มันน่าจะมีต้นอยู่นี่อีกต้นหนึ่งนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเหลืออยู่หรือเปล่า น่าจะไม่เหลือแล้วต้นนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ผมจะปลูกทีๆเลย นะครับเนี่ย อยู่ตรงมีดนี้ก็เหลือนะครับนี่ ตรงนี้ก็น่าจะตายนะแต่ตรงนี้เหลือเออก็ยังดี นะครับ ต้นพยอม ฝนทำท่าจะมาแล้ว แต่มันก็ไม่มา นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ เป็นการถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นการปลูกต้นพยอม ระหว่างแถวของต้นยูคา ตามสไตล์ของ คนง่ายๆ ช่องจ่าล้ำลูกชาวนาถ่ายมาฝากท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยกันแล้วกัน เพื่อได้มีกำลังใจดีๆนำคลิปดีๆ มีประโยชน์ มาป้อนให้กับช่อง คลิปนี้ คงจะจบไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ โชคดี สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ